วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์แฟนสุดที่รักของผมแบบคู่รักยูทูบเบอร์ No. 1เพราะอยู่คู่เดียว โดยผมจะแกล้งแฟนซ่อนเงินสดไว้ในกงเต็ก 500,000 บาท และให้แฟนเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แต่ทว่าเรื่องราวมันไม่เป็นไปตามแผน แฟนผมดันเอาเงิน 500,000 นั้นไปเผาทิ้งด้วยความโกรธเคืองอย่างสุดใจ เรื่องราวจะเป็นยังไง เงินผมจะไปอยู่ที่ใคร และมันจะถูกส่งไปที่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ไม่ดูว่าเราจะพบกันได้เหรอวันนี้สวัสดีครับ พวกเราคู่รักยูทูบเบอร์ No. 1นะครับเพราะเหลืออยู่คู่เดียว วันนี้นะครับผมจะมาเซอร์ไพรส์อาจุมม่านะครับวันวาเลนไทน์นะฮะก็หลายคนก็คงเห็นนะหลายๆปีที่ผ่านมาผมก็แกล้งอาจุมม่าไว้เยอะนะครับไม่ว่าจะวันเกิดหรืออะไรก็ตาม
อันนี้สี Love
อะไร วันเกิดจุมม่าปีนี้ครับคนผมจะให้เงินเขา1 ล้านบาท ก็ปีนี้นะครับผมก็กะว่าจะให้ของขวัญเขาด้วยใจจริงๆนะครับผมได้ควักเงินตัวเองออกมานะซึ่งก็เข้าเนื้อไปเยอะนะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อให้เยอะขนาดนี้หรอกครับแต่ว่า เขาคือคนดีนะครับสำหรับผมจุมม่าคือคนที่ดีมากเป็นแฟนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นคู่หู partner ที่ดี นั่นแหละครับผมก็เลยต้องจริงจังเขาสักทีนะครับเพราะตอนนี้เราก็คบกันมาประมาณ13 14 ปีน่าจะ14 ปีนะคือจริงผมก็จำไม่ค่อยได้ทุกปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากครับผมรู้สึก มีความสุข แล้วมันก็ผ่านไปเร็ว เพราะเรามีความสุขเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าคู่แต้ครับผม นั่นแหละครับก่อนผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะมาเซอร์ไพรส์ แต่แบบว่าเซอร์ไพรส์คำนี้มันแบบ มันเสียตังค์ไปเยอะมากเลยเสียเยอะเยอะ เยอะ วันนี้นะครับผมก็เลยเลือกสิ่งที่จุม่าชอบทั้งหมดนะฮะกระเป๋าชาแนลนาฬิกาช่วงนี้มันอินกับนาฬิกาแล้วก็มันขับรถไปแล้วผมก็เลยคิดว่าจุม่าคงชอบ Porsche แน่ๆเลยนะครับและวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อของเหล่านี้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ที่ผมทำงานมาตลอด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำขนาดไหน เงินเดือนพนักงานเรามันจะสตาร์ทกันที่แบบหลักเลข3 300ต่อวัน อะไรครับจริงๆเห็นเราอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยออกหน้าออกตาอย่างเราคือผู้ให้มาตลอดนะครับทีมงานเราเนี่ยก็เงินเดือนประมาณเดือนละ30,000สตาร์30,000นะครับก็ตอนนี้สูงสุดของบริษัทก็คือได้ไป300,000ต่อเดือนนะครับ พูดเหมือนโมแต่ไม่ได้โมครับ คือ Porsche คันนี้ผมซื้อมาประมาณ12ล้านนะครับผมมันเป็นตัวที่เป็น4ประตูเนาะเป็นรุ่น Panamera S นะครับผมบอกเลยว่าแรงม้าแบบกระจุดกระจาดเหยียบที่แบบมิดแบบพุ่งเลยนะครับเป็นสีดำนะครับล้อแม็ก21นะครับผมไปกดสเปคมาที่ศูนย์ Porsche เรียบร้อยนะครับก็โดนไปประมาณ2ล้านอ่ะแล้วผมก็ใส่ option เพิ่มนะครับเป็นแบบว่าขอบทองนะครับเคลือบทอง 18K นะครับทะเบียนรถนะครับผมซื้อพิเศษมาครับไปประมูลมานะครับป้ายทะเบียนนะครับ A0001 นะครับประมูลมาเกือบ2ล้านบาทนะครับเลขตัวนี้นะบอกเลยว่าหายากมากนะครับมาเก็บแล้วก็ขายต่อได้ส่วนสีภายในนะครับผมเลือกเป็นสีเบจมานะครับเพราะว่าจุม่าเขาบอกว่าเขาชอบแบบข้างในขาวๆเนาะอ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ครับ รถ Porsche Panamera ประตูขอบทองล้อแม็ก21 นิ้วเป็นไงเป็นไงข้างในสีเบจอู้ ใช่ครับผมคือนักแกล้งแฟนโนหนึ่งใน ประเทศไทยนะครับเพราะอยู่คนเดียวผมก็จะต้องแกล้งต่อไปครับไม่ว่าผมจะพูดยังไงผมก็จะแกล้งให้ได้เพราะผมรู้ว่าคนดูชอบดูผมแกล้งแฟนใช่ไหมครับเพราะว่าผมคือนักแกล้งแฟนโนหนึ่งในไทยเพราะอยู่คนเดียวอันต่อมาที่ผมซื้อให้นะครับคือกระเป๋า Chanel นะครับเป็นรุ่น Chanel Classic ที่ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง ก่อนๆอยู่แค่ประมาณ 200,000 กว่านะตอนนี้มันก็เป็นประมาณ 400,000 นะครับผมเป็น Chanel Classic สีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไอ้พวกเหล็กของเขาเป็นสีทองนะครับผมเป็นหนังแบบว่าเป็นแนวคาเวียร์ สัมผัสกระดาษนะครับผม มาดูกันนะครับเป็นยังไงนี่ครับผมกระเป๋า Chanel Classic เห็นไหม accessory ทอง สายทองฮะ feel หนังคาเวียร์กระดาษ หนังคาเวียร์ feel กระดาษเห็นไหมครับนี่และอีกอย่างนะครับพี่จุมม่าบอกว่าอยากได้มาตลอดมากๆครับคือพวกนาฬิกาที่สามารถเก็บแล้วราคาขึ้นนะครับ
เป็น Rolex หรือว่า AP Patek นะหรือว่า Panerai นะครับแล้วก็ Chopard หรือว่า Cartier ต่างๆครับคือจุมา
ผมซื้อให้จุมม่าทั้งหมด8เรือนนะครับบอกเลยว่าเรือนหนึ่งก็คือ 500,000 up อะครับ8เรือนก็ประมาณ4ล้าน นี่ครับเซ็ตนาฬิกา luxury เก็บไว้ดีๆอย่าให้ปลวกขึ้นอย่าให้มดตอมอย่าให้แมลงเข้าอย่าให้ชื้นน้ำจะปีไหนคุณก็ขายได้เพราะทุกปีเผาให้บรรพบุรุษทุกปี นะตรงไหมตรงบีฟตรงบีฟก็จะมาอยากได้อย่างนี้ก็ตรงบีฟเนี่ยเก็บได้เก็บได้ใช้ปีไหนก็ได้ไม่มีเสียหายแน่นอนเก็บดีๆใส่ตู้เซฟไปเลย ผมจะหลอกจุม่าเว้ยว่าเอาเนี่ยไปให้เขาก่อนแล้วดูเขาเป็นไงแต่จริงๆแล้วผมจะซ่อนเงินสดไว้ให้เขาครับแน่ ของแท้ จริงๆของแท้จริงไม่โกหกนะครับผมใส่เงินสดไปนี้ 500,000 บาทนะครับมาดู ถอนมาเลยนะครับนี่นะครับเงินแท้ๆนะครับโอ้ เดี๋ยวถามว่าเป็นเงินปลอมนะครับไม่ใช่นะครับ ระดับโอปป้านะครับให้แฟนก็คือให้แบบเป็นแสนเป็นล้านแบบก็ตรงๆอะครับผม
I'm not gonna lie,
นี่คือกระเป๋าที่ปกติผมเอาไปใส่เงินนะครับในการซื้อขายสินค้าบางอย่างนะครับ นั่นก็คือโอปป้าอาจุมามิมอนะครับแล้วก็ออโต้เคนะครับก็จะมีสินค้าใหม่ๆก็จะมาต่อนะครับเป็นแบรนด์ใหม่ของเรานะครับ ก็ติดตามชมกันได้แบงค์พันหมดนะครับแบงค์พันหมดนะครับไม่ได้โม้นะครับ100นะครับผมก้อน100 1,000คูณ100คือ100,000นะครับปึกนี้100,000นะครับแสนจริงนะครับ300,000ครับผม400,000ครับผม500,000ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ให้ดีๆแน่นอนครับทุกคนเราต้องแบบว่าเซอร์ไพรส์สักหน่อยอะครับวันนี้เรามาในธีมกงเต็กนะฮะ นี่ก็จะมีกล่องนี้นะครับผมจะเอาเงินใส่ไว้ใต้นะครับนี่ 2 3 4 5ผมจะแผ่นที่ปิดอีกรอบนะครับ เพื่อให้โลกไม่เห็นเงินนะครับเนี่ยวางไว้ข้างบนอีกทีกงเต็ก นี่โคตรเนียนมองไม่ออกเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่สนใจของไม่ยอมแกะมันดูอ่ะบอกเลยนะคุณจะไม่เห็นเงิน 500,000 บาทนะครับโอเคครับคนก็อันนี้เป็นแผนการที่แบบผมไม่ได้บอกใครนะแม้แต่ทีมงานก็ไม่มีใครรู้นะเพื่อความเนียนสุดๆนะครับเดี๋ยวมันจะโป๊ะเนาะบอกเลยว่าเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับนอกจากผม ไปกันเลย วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ที่บ้านกันนะทุกคนคอยดูของที่กูให้มันเลยบอกเลยมูลค่าหลัก10 กว่าล้าน
โคตรเปย์
แน่นอน
หนูเป็นเมียพี่อีกคนนึงได้ไหม
เอาไหมอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาทุกคนมา Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
ไม่ใช่วันเกิดฉัน
มันวาเลนไทน์เพลงอะไรวะ Valentine Day to you
แปลกๆไม่เอา
ของวันวาเลนไทน์
อะไรตุ๊กแกอะไรกันเนี่ย
วาเลนไทน์ตุ๊กแกอะไรล่ะ
เอามาดูลูกแกมา
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
มันกรอบด้วยอ่ะ
อะไรเนี่ยแปลว่านานแล้วนะเนี่ย
ไม่นานพี่
หรอ
ใช่เพราะเมื่อเช้าหนูเห็นเครื่องอันเนี้ยมันคว่ำอยู่อ่ะมันไม่ทำงาน
ปัญหาคือเครื่องไงปัญหาคือเครื่องไงแล้วใครจะช่วยทำงาน
ไม่รู้
วันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยแกมีของให้ฉันบ้างเปล่า
มันคืออะไร
มีของให้ฉันเปล่าเฮ้ยอย่าเพิ่งแกมีของให้ฉันเปล่า วาเลนไทน์ ไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววันนี้ มีไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวมาให้
โอเค แล้วไปแกเคยบอกฉันว่าแกอยากได้อะไร อยากได้รถป่ะ
ไม่
ตอนนี้มันซื้อเทสลามันซื้อประมาณ3 ล้านเว้ยเทสลามาขายไทยปุ๊บแม่งขาย1.7 ล้าน นั่งซึมด้อยเอ้ยนั่งซึมเด้าเซ็งเครียดแบบโอ้โหแม่งขาดทุนแต่ขอบอกนะครับรถเก่าผมนะฮะตัวปอร์เช่911นะฮะถ้าเกิดผมไม่ขายวันนั้นนะฮะผมเก็บไว้ถึงวันเนี้ยผมได้กำไรเพิ่มอีก2 ล้านบาทฟรีๆนะครับผม นี่ไงผมเลยแนะนำว่าวันหลังอะถ้าจะซื้อปอร์เช่ มันเก็งกำไรได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เอารถซื้อรถปอร์เช่มาให้หนึ่งนะครับ
ของเล่น
ไม่ใช่ของเล่นพานาเมล่าเอสราคามูลค่า12 ล้านบาทกด option มาจากช็อปเรียบร้อยเอากุญแจรถไป
เนี่ยของเล่นจริงด้วย อ่ะ
ของเล่นบ้าอะไรนี่ของบรรพบุรุษ
ไม่เอา
เฮ้ย
เขาไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ ถ้าชอบฉันเก็บไว้เถอะ
อ้าวมันใช้ประโยชน์ได้นะ
อะไร
แกเผาไป อากงแกได้เลย
อ้าวอ๋ออันนี้ไว้เผาให้บรรพบุรุษเหรอ
แกไม่รู้เหรอของกงเต็กเนี่ยกงเต็ก
แล้วแกไม่ฉันทำไมอ่ะ
แกของจริงก็มีเขาแล้วเห็นบ่นว่าอยากได้กระเป๋าชาแนลรุ่นหนึ่งแต่ว่าไม่อยากซื้อแล้วเพราะเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม
ไม่
เป็นรุ่นพิเศษ
เผา อะไร
เอ้ามันต้องมีของดีบ้างใครจะแกล้งหมดเลยแกบ้าปะเนี่ยไม่งั้นจะทำคลิปทำไม ทำไมไม่เป็น
ดูไม่ได้หลายทีมาก
กระเป๋าชาแนล classic accessory สีทองหายากไหม
ยาก
ตัวหนังนะครับเป็นหนังสีน้ำตาล
เชื่อแล้ว
เป็นหนังคาเวียร์ feeling สัมผัสกระดาษ เอาไป
อันนี้เป็นแบบเผาอ่ะ
ชาแนล
พระให้เขามาเหมือนจะแช่งเขาเลย ฉันรอให้เขาตายแล้วเผาไปให้ปะเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
โอ้
รอจะตาย
เฮ้ย
รอเล่นวันนี้ไม่แกล้งละ ช่วงนี้อินกับนาฬิกาเก็บแล้วได้ราคาเงินราคาขึ้นเนี่ยนี่ก็ใส่มา
เชื่อแล้ว
ขึ้นไหมราคาขึ้นไหม
ไม่รู้
ก็เลยซื้อนาฬิกาให้เป็นเซ็ตเลย
เอาอย่างเป็นกระดาษ ไม่เอา เอาไปเลยเอาไปเผาบรรพบุรุษทัดปะใจ
โอ้ย นี่มันด่าพ่อกู
ไม่ใช่ทัดนี่บรรพบุรุษหรือไง
มันคือความเชื่อยังไงจะรู้ว่า
คือความเชื่อว่าถ้าเราเผาอะไรไปให้อ่ะวิญญาณจะได้รับ
ผมก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ผมก็เผานี่ทุกปีมีเผาสาวใช้ด้วยนะ จริงๆจริงๆเผาสาวใช้เป็นแบบเป็นกระดาษเป็นรูปสาวใช้เป็นเมดเลย
เอ็กไหมพี่
เอ็กมากอึมโอ้โหอากงกูแบบฟินแล้วตอนเนี้ยคือว่าอากงกูแบบอยากได้อีกเยอะๆอ่ะ
ไม่เอา
ไม่แกล้งนะมีของดีอีกอัน
ดูดิ
อันนี้เคลือบทองมาอย่างดีเลยข้างในมีกุชชี่ชาแนลไอโฟนก็มีไอ
ไม่ได้ใช้ มันทำไมเปลืองตังค์ ไม่เอา
นั่นแหละ Happy Valentine
โคตรแย่เลยพี่
มาละ
โอ้ไอโฟนเป็นภาษาจีนด้วยนะประเด็น ใช้ยังไงไม่ได้อ่านไม่ออกเอาไงดีอะพี่ไปเผากัน
จีนแดง
ให้บรรพบุรุษ
เผาให้พี่ทัศน์
เหรอ
เออ
มันจะไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ
ไม่หรอกพี่ดูเขาทำพี่ดิ
เอางั้นเลยวะ
จัดเลยเอา
เผาให้ทัชชี่กัน ตั้งไฟเลย
ตั้งไฟเลยเหรอ หมูกระทะหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าจุมม่าใส่ใจนะ แกะกล่องผมก็จะแกะทีละอันแบบละเอียดอ่ะเขาอาจจะได้เงินไงอาจจะซ่อนไว้ในรถหรือเปล่าเขาต้องแบบ ผมว่าเขาต้องแกะเจอแหละ
นี่ อยากให้เผาแล้วใช่ไหมเอาไปใช้ก่อนละกันไฟไม่เคยจุดจุดวันนี้นี่แหละ ไม่ติด ก็คิดได้ไงซื้อแบบนี้มาให้นี่โรเล็กใช่ไหม ให้พระบุรุษแกก่อนเถอะครับ ไฟแค่มันยังไม่แรงส่งไปให้บรรพบุรุษยังเป็นของก๊อป ซื้อแบรนด์ก็ไม่ถูก คือถ้าให้เป็นของเล่นจะไม่ว่านะทุกคนแต่นี่ให้เป็นของให้บรรพบุรุษมาให้คนเป็นๆได้ยังไงอ่ะเป็นใครๆก็ต้องโกรธป่ะ บรรพบุรุษแกใช้ก่อนละกัน
แล้วได้ไหมพี่
ไฟก็น้อยเหลือเกิน ว้าย
ของวันท้ายทั้งทีอะใครจะแบบได้ไปแล้วแบบไม่เอาอะใช่ไหมก็ต้องแบบว่าไปลองพิสูจน์ก่อนไงว่าข้างในมีอะไรไหม นะ เฮ้ยคนผมได้กลิ่นไหม้ว่ะคน มีควันว่ะ เชี่ยมันเผาปะเนี่ย ชิบหายเลย
นี่อะไรอ่ะ iPhone แบบนี้ใครจะไปใช้ได้เราซื้อมาให้วันวาเลนไทน์นะทุกคน ใจร้ายมาก ไม่เอา เผาให้หมดเลย ขนาดกล่องก็ยังไม่อยากเก็บเลย
เป็นแผนการที่แบบผมไม่ได้บอกใครนะแม้แต่ทีมงานก็ไม่มีใครรู้นะครับผม แต่จริงๆแล้วผมจะซ่อนเงินสดไว้ให้เขาครับ
ขนาดกล่องก็ยังไม่อยากเก็บเลย เดี๋ยวแกเจอวันวาเลนไทน์ฉันแน่ทัด
แกเผามาเลยเหรอ
ทำไม แกไม่รู้ตัวเหรอพี่แกทำอย่างนี้มันเกินไปป่ะแกเอาของแล้วทำลูกมาให้ฉันได้ไงฉันยังเป็นยังไม่ตายนะ เขาทำอย่างนี้ทำไมอ่ะเขารู้สึกแย่เลยอ่ะไม่ได้แกะก็แกะที่รีดูเมื่อกี้แหละ
แกแกะดูยัง แกแกะดูยัง
ถ้าเขาให้อย่างนี้แกบ้างแกจะโอเคป่ะ ไม่ถ่ายนะคะทุกคนเอากล้องคืนไปทุกคนมีถ่ายอะไรก็ไม่รู้ นั่นดิกลางคืนก็
เลิกงานได้เลยไหมอ่ะ
กลับบ้านเลยนะพี่น้ำหนึ่งกลับไปเลย ไปพี่คืนไปเลย
เอ้า
อะไรก็ไม่รู้
เชี่ยเอ้ย500,000กูไอ้ปึก ตังค์เหรอวะเดี๋ยวผมไปหาไม้มาเขี่ยมันมั่งเฮ้ยเชี่ยร้อนร้อนร้อน แม่งเฮ้ย เฮ้ย คุณเห็นไหม นี่ เฮ้ย ยังเหลือ โอ้เหลือเศษ ปีนี้เป็นการเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ที่ช็อกที่สุดในชีวิตผมเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นคู่รักยูทูบเบอร์ no 1อีกต่อไปไหมฮะ เพราะเหลืออยู่คู่เดียวแล้วก็อาจจะหมดไปแล้วก็ได้ครับ
ถ้าเขาให้อย่างนี้แกบ้างแกจะโอเคป่ะ ไม่ถ่ายนะคะทุกคนเอากล้องคืนไปทุกคนมีถ่ายอะไรก็ไม่รู้
เลิกงานได้เลยไหม
ไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าจุมม่ามาดูคลิปนี้แล้ว มันจะโกรธผมขนาดไหนนะเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องใหญ่นะครับทุกคนเรื่องเงินเรื่องใหญ่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้มันเป็นอดีตครับทุกคนคือมันเป็นบทเรียนนะครับให้รู้ว่ารอบหน้าต้องเตรียมแผนสำรองนะครับแบบว่าต้อง safe กว่านี้นะการมันเอาเงินไปเผานะ นี่500,000นั่งกว่าจะหาได้ไม่ใช่หาง่ายเลยผมช่วงนี้โอ้เฮ้ย เครียดจริงๆนะมันเครียดจริงๆนะ โห500,000ไม่ทำอะไรอีกนั่งเยอะเลยโหลงทุนนู่นนี่นั่นโอ้โหชิบหายแล้วทำไงดีวะ ตอนนี้คือเครียดเรื่องที่มันจะด่ามากกว่าเครียดที่เงินหายไป500,000อีกตอนนี้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมน่าจะโดนจุมม่าด่าหนักแน่นะครับวันที่โพสต์คลิปนะครับคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคู่รักยูทูบเบอร์ no.1 พอดีคู่เดียว ไม่รู้จะยังเป็นคู่นี้ต่อหรือเปล่านะ หลังจากคลิปนี้อาจจะซวยแล้วก็ได้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ ใหม่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่จาก Oppa and Ajumma มีหม้อบราวนี่อบสดหนึบหนึบหนับหนับใส่คนอบ10 นาทีกินได้เลยเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้